ไปหาว่างเมา
รู้จัก ยังบ่จัก แต่ก็มีเหตุผลนั่นล่ะเออ
ยาเทผู้เดินมาค่ะเอาพอแล้ว นี่ได้
เมาคนดู
จิ้มทวีจิ้ม
เอ็ดงานมา
ต้มหอยกู
ต้มหอยตุ้ม
ปล่อยละ น้ำปลาหมึกแห้งมันกรอบไปนี่
เนี่ยเอาเขากินได้ เห็น ของใหญ่
โอ้ยเต็งเต็ง
กินดะ
โค้งดินแดง
อืม
บอก
โอ้เจ้า ว่าคือเจ็บอุ่นอุ่นอันนี้น้องพูดเลย
เลยเต็ม
รีบนะ
เอาเต็มนั่นแหละ
ก็อ่อนนะคะ
อืม ไปเบิ่งไหม มึงเห็นอยู่สมองมึงเห็นอยู่ตัว
อันโลโก้เต็งไปในวังนั่นก็เต็มเลยเตี้ย
เต็มแล้ว
เออ
เต็ม
เอาเดินปลาอัน หน้าผัดนะ
เปลี่ยนไปเติร์ดค่ะ
โอ้
เขาไปสูนขึ้นสูงแล้วเขาจะปุย อืม นี่ดีไปถึงจบนั่งแล้ว
เอ็ดมีซอสเจอ
ยาตุ้ยสุด
เอา
ตุ้ย
แต่ตัวใหญ่ตึงนะ
เอาคือว่าเขาปลูกมันเนี่ยปลูกวะฮะ
บ่
อ๋อ
เขาเห็นมาพวกปลูกมัน
พูดถึงสุดมันบ่
อืม
สุดนะฮะ
ไม่เต็มก็มันจะทมก็ไม่ได้ทมแล้วเขาพักเสาปลูกมันนะ
เขาปลูกมัน
ก็มีงามแล้วมันจะดีเขาลอยเนาะ
มันที่ดินไม่จบอยู่แล้วนะ
หน้าลาย
ส่งมาทางเออ ห้องน้ำกว้างเนาะพายเจ้าเป็นจบมันเป็นตา
หมอน
โอ้ยจะจับคนเลยจังมอน
เขาเลยเนาะไกลบ่
เออ
ไกลเออแล้ว เด็กหมูหมัก
ไม่ได้เอาน้องก็ได้
เอาอันที่ไกลนะ
สดสดสดเข้าไปสดเข้าไป
เอาเคยจะปวดหัวอยู่เอาออกมา
ค่อยจะยิ่งเชื่อของเก่านี่
เอา
มันเปื้อนแต่ไปเพื่อก็
เนาะเปื้อนก็มันก็สิได้ล้างอยู่แล้วเนาะ
บ่ก้นเปื้อนบ่ก้นถ้วยเปื้อนมันสิตั้งสเปนเปื้อนมันตั้งซ่อนกันเปื้อนซ่อนเปื้อน
โอเคโอเคโอเคสัน
ตัวถึงมัน ไปกับเปื้อน
นี่เหตุผลนั่นนี่แหละ
เปื้อนซ่อนเปื้อน
ควรสะอาด
อ่า ไปไป ไปเว้าคำเมาก็ย้อนเหตุผลนั่นนี่แหละ
อันเหรอครับ
ต้มหอยจาง
โอ้ย
เจอเกลือไม่ได้บ่
เอาจำแจวอันนี้ก็จังหวะให้แจว
ตั้งเจ้าเอา
แล้วก็จ้ำเจ้าเอา
ไปเจอร้านของบักชิม
น้ำหอยเขามันหนูเลยเหรอเห็นว่า
แหน่
จำเจียวเข้าไปสนุกด้วย
แหน่
เอามาห้อยนะหมุดแก้วเลย